สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นะ <laughs> ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะ หลายๆ คนก็อาจจะหยุดพักผ่อน หลายๆ คนก็ยังมีภารกิจอยู่นะ หรือว่าหลายๆ คนก็ยังทำงานอยู่ว่างั้นเถอะนะครับ วันนี้เช้าอันสดใส เช้าอันสดใส ก็จะมาพูดเกี่ยวกับความดีไม่มีขาย <laughs> ความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเองนะ ความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเองนะครับ วันนี้ข้อที่หนึ่งก็คือว่าคนเราเนี่ยต้องรู้จักการเสียสละนะ เพราะถ้าหลายคนทุกคนมองแต่ผลประโยชน์ของตนเอง มองแต่สิ่งที่ตัวเองจะได้ เอารัดเอาเปรียบคนอื่นเนาะ คนอื่นรู้ไม่เท่าไม่ทันบ้างละ คิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นบ้างละ รู้มากกว่าคนอื่นบ้างละ ฉลาดมากกว่าคนอื่นบ้างละ รวยมากกว่าคนอื่นบ้างละ สุดท้ายแล้วตัวนี้แหละครับ มันทำให้เรานั้นนะมองคนอื่นด้อยกว่าเรานะ อันนี้คือรู้จักการเสียสละบ้างนะ <laughs> ยอมกันนะ ถอยคนละก้าวนั่นเองนะครับ อันที่สองก็คือต้องมองเพื่อส่วนรวมนะ มองเพื่อส่วนรวมหรือทำเพื่อส่วนรวมนะ ทำเพื่อส่วนรวม เพราะว่าองค์กรหน่วยงานประเทศชาติสังคม ชุมชนท้องถิ่นต่างๆ จะเดินหน้าได้ก็ต่อเมื่อทุกคนนั้นนะ ทำเพื่อส่วนรวมครับ อันที่สามก็คือทำตนให้รู้จักพอนะ ทำตนให้รู้จักพอ อย่าไปตะเกียกตะกาย อย่าไปแบบโอ้โหโลภโมโทสัน อย่าไปแบบอยากจนแบบกั้นไม่อยู่เลย แสดงออกนอกหน้าจนเกินไปจนเกินงาม สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วคนเรานะครับ ไม่ว่าจะรวยไม่ว่าจะจนผมก็พูดบ่อยๆนั่นแหละนะ ไม่ว่าจะรวยไม่ว่าจะจนขนาดไหนสุดท้ายก็เอาไปไม่ได้สักคนนั่นแหละนะ ถ้าเรารู้จักพอแล้วจิตใจเราก็จะสงบจิตใจเราก็จะสะอาด จิตใจเราก็จะสว่าง สุดท้ายแล้วจิตใจเราก็จะมีความสุขนั่นแหละนะครับ แล้วอันที่สี่ก็คือหมั่นตรวจสอบดูตัวเองบ่อยๆนะ หมั่นดูตัวเองบ่อยๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดูว่าเอ๊ะเราพัฒนาตัวแล้วหรือยังเนาะเราดีแล้วหรือยังเนาะเรามีความพร้อมแล้วหรือยังนะเราขาดอะไรนะ เราจะต้องเติมอะไรเข้าไปนะคนเราเนี่ยต้องหมั่นดูตัวเองเป็นเนืองนิดนะครับ จะได้รู้ข้อบกพร่องของตัวเอง จะได้รู้ข้อผิดพลาดของตัวเอง จะได้ รู้ว่าตัวเองเก่งอะไรไม่เก่งอะไรนะครับ และข้อที่ 5 ก็คืออย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตนเองนะ <laughs> อันนี้ก็สำคัญนะฮะข้อที่ 5 เนี่ยอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น หรือว่ารู้เรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตนเองนะคนเรานั้นต้องรู้จักตนเองมากกว่าคนอื่น โอ้ยเราไปรู้คนอื่นมากเลยทะลุทะลวงเลยนะงั้นเถอะยังกับแบบโอ้โหมองดูทะลุกระจกเลยนะแต่ตัวเองนั้นมองไม่รู้มองไม่เห็นมองไม่เข้าใจเลยนะดังที่เขาพูดแล้วครับว่า ไอ้ฝุ่นหรือว่าละอองนะเข้าตาตัวเองนะหรือว่าผงเข้าตาตัวเองนั้นนะมันมักจะมองไม่เห็นหรอก สุดท้ายแล้วก็ต้องให้คนอื่นมาเอาออกให้เนี่ยนะใกล้ๆตาแท้ๆมองไม่ได้นะครับเห็นไหม แล้วก็ข้อที่ 6 ก็คือรับฟังความคิดเห็นของบุคคลอื่นบ้างนะครับว่าเขาคิดอย่างไรเขารู้สึกอย่างไรเขาเข้าใจอย่างไร เราจะได้นำมาตัดสินวิเคราะห์แยกแยะ นะครับเราก็จะได้รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรถูกต้องอะไรไม่ถูกต้อง อะไรเหมาะสมอะไรไม่เหมาะสมและสุดท้ายข้อที่ 7 ก็คือว่าลดอคติลงนั่นเองนะครับทุกคนนั้น มันก็มีตัวตนนะ อย่างที่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านพูดบ่อยๆนั่นแหละตัวกูของกู มันใหญ่เหลือเกินนะตัวกูของกูนะอะไรก็ของกูอะไรก็ตัวกู ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของกูทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของ คือความเป็นอัตตาตัวตนนะ สุดท้ายแล้วมันไม่มีใครใหญ่ไปกว่าโลงศพนะโลงศพนั้นนะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะ เงินทองก็ไม่ได้เอาไปไม่ได้เสื้อผ้าก็เอาไปไม่ได้นะโลงศพเท่านั้นเองมีรถเบนซ์ก็เอาไปไม่ได้มีที่นาที่ไร่ที่ดินนะมี ทรัพย์สินเงินทองมี คฤหาสน์หลังใหญ่ก็เอาไปไม่ได้นะนี่แหละครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา เข้าใจอย่างนี้ เราก็จะได้เร่งรีบหมั่นดูตัวเอง ดังที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง อยู่ให้เขารักจากให้เขาคิดถึงครับสวัสดีครับ